คือแฟนคลับผม
อย่ามาเว้าคันบ่ขึ้นชื่อว่าหวึงจ้อยคนก็บ่เบิ่ง ขึ้นชื่อว่าหวึงนั่นละยายหวึง ปะทะบอย คนกับพากันเบิ่งย้อนหวึงคันบ่มีหวึงไผสิมาเบิ่งอยู่นี่ภาษาบอย มาปั่นซะโดยดีเงินเป็นหมื่นเป็นแสน
เอา หมายถึง สวัสดีครับแฟน YouTube หมอลำใจเกินร้อย111คลับครับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับ
สวัสดีจ้าหวึงชัยใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อยหวึงชัยค่ะ
ครับ สู่ไปให้ก้าวผ่านสถานการณ์โควิด -19 มาอีกรอบ2งานก็มีกระทบมา เป็นบางงานนะครับเจ้าภาพก็เลื่อนออกไปนะครับเลื่อนออกไปเป็นกุมภาพันธ์มีนาคมนะครับเจ้าภาพไม่มียกเลิกนะครับแล้วหมอลำใจเกินร้อยก็ยังพร้อมที่จะรับใส่เจ้าภาพนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีการล็อกดาวน์ บ่มีการล็อกดาวน์เจ้าภาพ บ้านใดเจ้าภาพงานใดที่คิดว่าสามารถควบคุมและก็ ทำตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ได้ก็คือจัดงานในปกติ
เว้าไปแนวอื่น แนวเป็นแต่เว้าคือบ่เว้าคนนี้อีกแน่
เอาก็ตอนนี้เรื่องนี้มันสำคัญที่สุด
ก็สำคัญอยู่คนใดอยู่ใดก็เพราะเงินมาขอแน่
เอาขออย่างค่าตัวผมกระจายแล้วผมอยู่นี่
ขอส่วนแบ่ง มันแม่นค่าโตอย่าเว้าไปอันนั้นอื่นถ้าแต่ทำส่ง
เอาบ่แม่นค่าตัวอีหยังค่าตัวทุกอย่างผมเคลียร์ไปหมดแล้วบ่ได้มีติดค้างผู้ใดเดี๋ยวนี้
ลง YouTube ถ่ายคลิปคือว่าได้เท่าละเป็นหมื่นเป็นแสนแท้เอาตั้งแต่ซื้อหวึงไปลงซื้อหวึงไปลงบาทเท่าไหร่มาเป็นคือสิกักตุนไว้ผู้เดียวเจ้าของกัน
เอา เจ้าไปได้มันแต่ใส่จังหูจักว่าผมได้เป็นหมื่นเป็นแสน
เขาซาเขาลือกันบึ้นๆนั่นล่ะ
ผู้ใดเว้า
หลายคนโพด
ไปถามเอามาถามใส่กันเลย
บ่เสียเวลาไปเว้า
เอา
เสียเวลาไปจูง มาปั่นเสียโดยดี
ปั่นจังไหน สิเอาใส่มาปั่นสิเอาใส่มาปั่นอันนี้คือแฟนคลับของบอยศิริชัยได้เพิ่นติดตามช่องหมอลำใจเกินร้อย111คลับนี่คือแฟนคลับผม
เอา อย่ามาเว้าคันบ่ขึ้นชื่อว่าหวึงจ้อยคนก็บ่เบิ่ง ขึ้นชื่อว่าหวึงนั่นล่ะยายหวึง ปะทะบอยคนกับพากันเบิ่งย้อนหวึงคันบ่มีหวึงไผสิมาเบิ่งอยู่นี่ภาษาบอย มาปั่นซะโดยดีเงินเป็นหมื่นเป็นแสน
เอา หมายถึงว่าอยู่เดี๋ยวนี้คิดว่าดังย้อนเจ้าของ
ไม่กระดังย้อนเจ้าของล่ะบ่มั่นใจปานบ่มาถามเอาเงินดอก
ปาด เพราะแต่สิบ่มีงานทำมาเจอโควิดแล้ว
สิปั่นบ่
มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์เมื่อวานนี่ก็ยากเรื่องลอตเตอรี่เลขบ่ทันออกก็มาเถียงเอาน้ำเฮา
มันก็คิดว่าสิถูกนี่ล่ะ
มื้อนี้มาเถียงเอาส่วนแบ่ง YouTube
<laughs> ก็เอาเว้าดีๆเห็นว่ายิ้มใส่ยังสิยักแต่ว่าใจดีเด้อนี่เด้อใจมันบ่ดีคือหน้าตาเด้
เดี๋ยวให้มัน <laughs> เดี๋ยวให้มันได้ก่อนให้มันได้ก่อน
เอาบ่ทันได้สิเดี๋ยวนี้คนคือจังเบิ่งเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว
มัน เอาให้คนเบิ่งหลายกว่านี้ก่อน
โอ้สิได้เป็นก้อน
มันสิได้เป็นก้อนอันนี้ให้หัวหน้ามาหมุนเติมน้ำมันก่อนซื้อข้าวมาเลี้ยงสู่กินก่อน
ป้าคือบ่มีขี้ฟ้าเนาะมื้อนี้กูสิได้บ่เนาะเนาะ
เอาก็บ่คิดว่าหัวหน้าจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้อยู่ให้กินนำกันติเดี๋ยวนี้
มันบ่ได้คิดแล้วคันมันคิดมันสิมาถามเอาติเนาะ
บุย โอ้
ก็
คันคิดว่าอันดังย้อนแต่ของเมียงคือบ่ไปเฮ็ดเองซั่น
เอาก็เฮ็ดบ่เป็นนี่แล้ว
โอ
ก็เฮ็ดอาศัยนำผู้เฮ็ดเป็นนี่ตัว
้ เอามาไล่ออนหลอกออนไลน์อีหยังมื้อวานได้1,000หัวหน้าก็คือ
อย่าไปเว้าเรื่องมาหลอกมาไล่อย่าไปเว้าบ่ให้เว้าเรื่องหมู่นั่น
เอาคันหัวหน้าบ่เฮ็ดจังซี่ไผสิมีออนไลน์มาให้
เอาอันเว้าอยู่นี่อันก็สิบ่ให้แม่นบ่อันส่วนแบ่งของ YouTube YouTube นี่
ให้อยู่ให้อยู่
ปีใดบาทนี่โควิดเบิดพุ่นติ
คิดเบิ่งก่อน <laughs> เอาเฮ็ดจังไดเอาโควิดมาอีกรอบสองนี่ 3-4 มื้อเฮาว่างเด้นี่เจ้าภาพเลื่อน
3-4 มื้อคันเฮาบ่มีงานเฮาอยู่บ้านซื่อๆเฮาก็ต้องประหยัด
โบประหยัด
เงินไปหาอาหารการอยู่การกินเฮาก็ต้องประหยัด ทั้งตลาดเขาก็บ่ให้ไปเพราะว่าเป็นที่ชุมชนคนก็บ่ให้ไป
เออ เอาแนะนำให้หัวหน้าแน่เลี้ยงลูกน้องสิเลี้ยงจังไดจังสิรอดพ้นช่วงนี้นี่ข้าวก็บ่มีกินนี่ข้าวสิได้ซื้อ
ข้าวนั่นแม่นก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกแต่ว่าแนวสิมากินกับข้าวน่ะเฮาต้องประหยัด
ครับ
เฮาต้องใช้สิ่งแวดล้อมที่เฮามันเกิดให้มันเกิดประโยชน์ที่เรือนอยู่ซ่านเฮา
เอาเฮ็ดจังไดแนวกิน
เอาขี้โกขี้เกียมกับแก่มันจับมาออม
<laughs> ผู้ใดสิมากินน้ำ
เอาเป็นอาหารสิว่ามันบ่ได้ไปหากินไปทั่วมันบ่ติดโควิดมาดอกสัตว์ซุมนี่
ห่วย
อยากกินแก้แมงดา
มันสิบ่เป็นโรคแนวอื่นติ
บ่อยากกินแก้แมงดากับแมงสาบเนี่ยตัวมันคือกัน <laughs> นี่คือการประหยัดนะพี่น้องกัน
ประหยัดก็สิประหยัดโพด
เอา
เจ้าแมงดาก็สิว่าแมงสาบมันสิหอมคือแมงดาติเนาะหาบ่
ป้ากินมันแห้งจังหยังนี่เนาะ ขี้เกียจมันขี้โกมันนั่นกับแก่ขี้กันขาดกันอยู่จับมาออมกินบ่เป็นพิษ
กินให้หัวหน้าเบิ่งแหน่เด้อ
แม่น
กินให้หัวหน้าเบิ่งบ่
กิน
เดี๋ยวสิไปหามาเฮ็ดสู่กิน
แน่จะไปหาหยังเอาอยู่เฮียนเฮาแหม
อยู่เงี้ยเนาะโอ้บ่อึดบ่อยาก
บ่อึดบ่อยากย่างไปหม่องไหนมันก็ขี่กับแก่กองกันจูกู้อยู่
แสดงว่าโตมันต้องมีละในหั่น
โตมันต้องมีล่ะมันจังมีขี่มัน
เออ
แล้วก็การเฮาอยู่แต่เฮานี่เฮาบ่ได้ไปเที่ยวสัมสอนใจนี่
ครับ
เฮาก็อยู่เฮียนเฮาเฮาต้องตรวจโควิดด้วยตัวเอง โดยที่ว่าเฮาสังเกตว่าเฮานอนที่เฮาเอาผ้าห่มมาคลุมโปงไว้คันเฮาตดออกหรือว่าขี้ออกเนี่ยเฮาเอาดมมาดมเบิ่งคันมันเหม็นแสดงว่าเฮาบ่ได้เป็นโควิดคันบ่ถือกินขี้กินตดเจ้าของแสดงว่าโควิดมาพอแล้ว
เจ้าก็เว้าเป็นตาหน่ายเนาะ
เอา
มันบ่ยากปานนั้นดอก
ยากเห็นบ่มื้อนี้บึงปวดขี้วิ่งก็เลยเข้าห้องน้ำบายขี้เจ้าของมาดมมันเหม็นแสดงว่า
ล้างมือไหมนี่ <laughs> นี่
เรียกออกกันว่าร้อน
ยังไม่อยู่ใกล้ยังไม่อยู่ใกล้ผมโอ้ยเจ็ดไปทั่วให้จะเป็นเนาะ